สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมที่ปรึกษาการขายทิวากรนะครับผมประจำสาขาบางละมุงนะครับวันนี้มีสาระดีๆนะครับผมเกี่ยวกับหน้าจอนะครับผมมาฝากนะครับผมก็คือการลดแสงหน้าจอหรือปิดหน้าจอไม่ให้มีแสงนั่นเองนะครับผมเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยบางทีขับรถกลางคืนนะครับผมทำให้เอ่อแสบตาบ้างแยงตาบ้างนะครับคลิปวิดีโอนี้จะช่วย แก้ไขปัญหานี้ให้กับท่านได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของหน้าจอของเรานะครับผมในกรณีที่ลูกค้าต้องการที่จะปิดแสงหน้าจอนะครับผมแค่ กดตัวนี้เลื่อนลงขึ้นมานะครับผมแล้วกดไปที่คำว่าแสดงผล นะครับผมแค่นี้นะครับผมหน้าจอของท่านก็จะดับแล้วนะครับผมทีนี้เราจะเปิดหน้าจอกลับขึ้นมานะครับแตะแค่นี้ก็ขึ้นมาคืนนะครับผมหรืออีกหนึ่งวิธีนะครับผมกดไปที่รูปเฟืองตัวนี้นะครับ แล้วเราเลือกนะครับผมที่การแสดงผลนะครับตัวนี้ แล้วกดเข้ามาที่การปรับตั้งค่าภาพนะครับผม ทีนี้เราก็เลื่อนนะครับผมตัวนี้นะครับมาที่ตรงนี้นะครับ อาจจะช่วยลดไม่ให้แสงเนี่ยแยงเข้าตามากเกินไปนะครับในเวลาที่เราขับรถกลางคืนนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ แค่นี้เองนะครับผมสำหรับการปิด ไฟหน้าจอไม่ให้แยงตาเวลาที่เราขับรถกลางคืนนะครับผมสำหรับคลิปหน้าก็ฝากสาระน่ารู้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมท่านไหนที่ชมแล้วก็ถ้ามีประโยชน์นะครับผมก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมว่าอยากให้ทำอะไรให้ดูหรือออปชันฟังก์ชันไหนให้ดูในรถ Isuzu ของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผมกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับ